สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาเก็บขี้เหล็กกันนะคะ ขี้เหล็กที่เราเก็บมาแล้วนะคะเพื่อนๆ เราก็จะนำมารูดออกจากก้านแบบนี้ค่ะ เอาเฉพาะก้านที่อ่อนๆนะคะ รูดออกแบบนี้ ก่อนที่เราจะนำไปล้างน้ำสักสองน้ำให้สะอาดนะคะ เพราะว่าอาจจะมีฝุ่นละอองนะคะในอากาศเจือปนอยู่เนาะ เสร็จแล้วเราก็ตั้งน้ำให้เดือดค่ะ เราก็จะต้ม ต้มน้ำของเขาทิ้งไปสักสองน้ำ หมายความว่าพอต้มน้ำแรกจนเดือดนะคะ น้ำเขาจะสีเข้มมากนะคะ จะออกสีเขียวแบบเขียว เขาเรียกเขียวขี้ม้าเนาะ มันจะเข้มมากๆนะคะ น้ำมันจะขมมากนะคะ น้ำแรกเนาะ เราก็เทน้ำทิ้ง พอเราเทน้ำแรกทิ้ง เราก็เติมน้ำสอง ต้มไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ จนกระทั่งสีของน้ำออกเป็นสีเข้มๆเหมือนกันเนาะ แล้วเราก็สามารถที่จะยกลงรินน้ำออกนะคะ แล้วนำขี้เหล็กของเราเนาะสะเด็ดน้ำให้เรียบร้อย ก่อนที่จะนำไปแกง แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเรามีกับข้าวอย่างอื่นอยู่แล้ว เรายังไม่สะดวกแกงนะคะ เราก็สามารถจะนำขี้เหล็กของเราเนี่ยใส่ช่องฟรีซเอาไว้ หรือว่าแช่เย็นในช่องปกติ ถ้าเกิดว่าจะแกงภายในไม่ไม่กี่วันหลังจากนี้นะคะ เราก็แช่ช่องปกติก็ได้ แต่ถ้ารู้สึกว่าจะเก็บไว้ทานนานๆ เราก็ใส่ช่องฟรีซไว้เลยนะคะเพื่อนๆ ใส่แพ็คใส่ถุงพลาสติกหรือว่าใส่กล่องก็ได้ค่ะ ใส่กล่องเอาไว้เนาะ เพราะว่าจะเราต้มเสร็จแล้วนะคะ เราจะได้เก็บไว้รับประทานได้นานๆ มันจะเป็นการถนอมอาหารด้วยนะคะ อันนี้คือน้ำที่สองแล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะเปิดให้เพื่อนๆดูนะคะเราใส่น้ำลงไปต้มเยอะพอสมควรนะคะ ให้เดือดจนกระทั่งเนื้อเขายุ่ยเปื่อยเลยนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยขึ้นกับความชอบของแต่ละคนนะคะ บางคนชอบแบบไม่ต้องยุ่ยมากนะคะ ชอบแบบขมๆนิดนึง แต่สำหรับบางคนที่ชอบแบบพอดีนะคะ พอดีของแต่ละคนไม่เท่ากันเนาะ บางคนชอบขมนิดนึง เอาแบบที่ชอบแล้วกันค่ะ ทีนี้ สีของน้ำนะคะ อย่างเมื่อสักครู่เนี่ยสีก็จะค่อนข้างเข้มมาก แต่ตอนเนี้ยสีก็จางลงมาแล้วนะคะ อันนี้น้ำที่สอง เดี๋ยวเราจะต้มไปอีกสักพักหนึ่งนะคะ จนกระทั่งน้ำงวดลงไปหน่อย แล้วเดี๋ยว เราจะยกไปเทน้ำทิ้งนะคะ แล้วก็ค่อยสะเด็ดน้ำให้แห้ง เก็บเอาไว้ในตู้เย็น เอาไว้ทำกับข้าว หรือว่าทำแกงขี้เหล็กทานกันในโอกาสต่อๆไป ช่วงนี้ออกเยอะต้องรีบเก็บไว้ ในบางช่วงที่หาขี้เหล็กไม่ได้เนี่ย ขี้เหล็กราคาสูงนะคะ กิโลละประมาณ ห้าสิบ บาทเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราสามารถที่จะเก็บไว้แล้วก็ ตุนเอาไว้รับประทานเองได้เนี่ยก็จะดีมากๆ ถึงบางคนเนี่ยยังสามารถที่จะนำไปสร้างเป็นอาชีพนะคะ ก็คือเก็บขี้เหล็กเอาไว้มาต้ม แล้วก็รอ ขายในช่วงที่ไม่มีขี้เหล็ก หรือว่าในฤดูกาลที่หาขี้เหล็กยากๆ นั้นก็จะได้ราคาเช่นเดียวกัน ถือว่าเป็นอีกรายได้ เป็นอีกอาชีพหนึ่งเช่นเดียวกันค่ะเพื่อนๆ